ว่าตามเนาะ
ยืน
เอายืน
เข้ามา โอกาส
อุกาสะวันทามิพันเต สัพพัง อปราทัง ขมตเมพันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กาสา กรุญญัง กัตตวา นิสยัง เทถะเมพันเต คุกเข่าเลย อหังพันเต นิสยัง ยาจามิ ทุติยัมปี อหังพันเต นิสยัง ยาจามิ ตติยัมปี อหังพันเต นิสยัง ยาจามิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ อุปชายโยเม พันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
อุกาสะ
โอปายิกัง ปาสาริเกนะสัมปาเทถะ
อชตะเค ธานิ
บัดนี้เธอทั้งหลายได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วย แล้วก็ให้เราเป็นอุปชา อุปชาแปลว่าผู้เพ่งดูโดยตระหนักคือเพ่งพินิจพิจารณาดูว่าสมควรหรือไม่สมควร เราเห็นสมควรแล้วจึงเราว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควร โอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาริเกนะสัมปาเทถะขอเธอทั้งหลาย จงยังความประพฤติให้เป็นที่น่าสงสัย ลำดับตอนนี้ไปพระสงฆ์จะได้ยกตัวเธอขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา แต่ชื่อทั้งหลายเป็นภาษาไทยขัดข้องต่อการสวดวาจาที่นี่ เราจะได้ตั้งชื่อให้เธอใหม่ จะได้ตั้งชื่อสมณเณรบรรยงว่า ปัญญาวชิโร สมณเณร ชัยวิโรมีชื่อว่าจักกะธัมโม สมณเณรวิโรจน์ก็มีชื่อว่าตะปะคุโนสมณเณรโกวิทก็มีชื่อว่า สันน ภา โล สมณเณรเมธวะก็มีชื่อว่าศีละ วะ ภูโต สุโธสมณเณรสุเทพก็มีชื่อว่า อาชิโต สมณเณรที่เจ็ดที่เจ็ด นะครับ สมณเณรพิสันก็มีชื่อว่าสุขุมาโลสมณเณรเทวิน ก็มีชื่อว่าทิตตปุญโญสมณเณรสุพลก็มีชื่อว่าปัญจิตโตสมณเณรสาธิตก็มีชื่อว่ากันตาสาโลสมณเณรสุเทพชื่อว่าทิ ทิตตจิตโตสมณเณรณัฐพลมีชื่อว่ากันตะเวโรสมณเณร อภิวัตก็มีชื่อว่าปริชาโนสมณเณรลุ่งก็มีชื่อว่าจันทวังโสสมณเณรวีรยุทธก็มีชื่อว่า ตุระ ธัมโม สมณเณรคงศักดิ์ก็มีชื่อว่า อายุวัฒโกสมณเณรชัยมีชื่อว่า เตชะวันโนสมณเณรวุฒิศักดิ์ก็มีชื่อว่าทิตตะเตโมสมณเณรนามิชิ มีชื่อว่ากิตติทโล ที่ยี่สิบสมณเณรเดชาทรก็มีชื่อว่าสิริทโลสมณเณร กีฬาเวทมีชื่อว่าอัป อัคคาโค จะลงเลย ไม่
ที่เรา
ยี่สิบสองสมณเณร ทัพวลิน ทวลิตมีชื่อว่า จัตตะวิโลสมณเณร ประเสริฐ ใครผู้ความในวันนั่งเลยนะประเภทอะไรนะสมณเณรประเสริฐก็มีชื่อว่าจารุวังโสสมณเณรกิติเวชมีชื่อว่าทิตตจาโรสมณเณรชัยชัยมีชื่อว่าอายุโตสมณเณร ชิต สนุพงศ์ ก็มีชื่อว่าสันตกโลสมณเณรนำหน้ามีชื่อว่า ทันต ทาโส สมณเณรวุฒิพงศ์มีชื่อว่าจารุธรรมโมสมณเณร ปวิกมีชื่อว่าอารุโน สมณเณรสุป วินนะปวีนะ สุปวีมีชื่อว่า ปมุทิโตสมณเณรเอกรามีชื่อว่าสารคันโตสมณเณร ปะปกพระปก ปกพระทร ปกพัทละไม่ใช่ ปกพัทละ พัทละมีชื่อว่า กันตาธรรมโม สมณเณร โอ้โห กิตติน ไหน สมณเณรที่สามสิบสามชื่ออะไรนะ กิตติน กิตตินก็มีชื่อว่าตาปาสีโลสมณเณรธรรมมีชื่อว่าอมโลสมณเณรสัจธรรมมีชื่อว่าทิตตะ เวโรสมณเณรกิษดาเนาะ ก็มีชื่อว่า วารินทโลสมณเณรเพิ่มอัดนะ เพิ่มอัดทิตตะวังโสสมณเณรวินัยมีชื่อว่าศิลธรรมโมสมณเณร สลาวิน สลาวินสิริ สิริวิชโยสมณเณรไพศาลมีชื่อว่าจันทธรรมโมสมณเณรปฏิโกมีชื่อว่าอนาลโยสมณเณรมีชื่อว่า มุนิวังโส สมณเณรสมพงษ์มีชื่อว่ากันตะสีโลสมณเณรโยติมีชื่อว่าอนีโคสมณเณรนุโกมีชื่อว่าปริพุตโต สมณเณรสิริพงษ์มีชื่อว่าพุทธธรรมโมสมณเณรไกรสิงห์มีชื่อว่าโชติยาโนสมณเณรสลาวุธมีชื่อว่าจิรธรรมโมสมณเณร ชินโชติ ชินโชติ สันทัสสะทัศนธรรมโมทัศนะมองเห็นไหมทัศนธรรมโม สมณเณร ธนาบดี ธนบดีธนบดี มีชื่อว่า จีระวังโสสมณเณร ธนกรมีชื่อว่า อภิวโรสมณเณรบุญมีมีชื่อว่าปุญญาทโรสมณเณร เศรษฐพงศ์มีชื่อว่าปัญญาสีโลสมณเณร บุญรอดมีชื่อว่าสิริปัญโยสมณเณร พกสิงห์ อะไร พกสิงห์หรือพกสิงห์นะ คนที่ห้าสิบห้า พกสิบเนาะพกสิบมีชื่อว่า สุทธิโกสมณเณรอัครเดชมีชื่อว่าสิริ ติ ติสะละโน ติสารโนนะติสารโนสมณเณรพานุมาตมีชื่อว่าสัจจะวโรสมณเณรธนสันมีชื่อว่าทิตะเมโทสมณเณรมัทธิมีชื่อว่า อะ อะมะ อะมาละธัมโมเนาะไม่ใช่อะมาละธัมโม สมณเณรนันทะ นันสะนัน นนสนัน นนสนันมีชื่อว่า กัมมะ กัมมสุทโธ สมณเณรพล ชื่อว่า หิริธัมโม สมณเณรบุญญฤทธิ์มีชื่อว่าเตชะทัตโต สมณเณรพลไพศาลมีชื่อว่า ทิตตาสีโลสมณเณร เจนพบมีชื่อว่าอาทิตปัญโยสมณเณรอดิสรมีชื่อว่าอินทโชโตสมณเณรกพลมีชื่อว่าจิต จิตปุญโญ สมณเณรสักกลินมีชื่อว่าปริ โตสมณเณรนภดล นะโนนพนะ นพดล นพดลมีชื่อว่าสุธีโรสมณเณรสุรศักดิ์มีชื่อว่ากัญญาวีโรสมณเณรพงนาทีมีชื่อว่าปัญญาวุฒโธสมณเณรสุริยามีชื่อว่าทิตตาโสปโนสมณเณรจำนงมีชื่อว่า สุทธาธิโกสมณเณร ภูมิ ภูมิพัฒน์ ปุสสวะโลสมณเณรสถาพรมีชื่อว่าสุธรรมโมสมณเณรอธิมีชื่อว่าโชติ อาชิโตสมณเณรธนเดช ณทเดช จารุโพสมณเณรวัช วัช วัชลาวิน วัชลาวินปริ ปริปุณโณสมณเณรเฉลิมพลมีชื่อว่าสุเมโทสมณเณรโสพล มีชื่อว่าธีระธรรมโมสมณเณรกันพลมีชื่อว่าจันทิโกสมณเณรนครพลมีชื่อว่า สุทธิยาโนสมณเณรสมชายมีชื่อว่า อริโย สมณเณร วล วัน วันสบูรณ์ วัสบูรณ์นะ มีชื่อว่าทิตตายาโนสมณเณรบุญยฤทธิ์มีชื่อว่าปิทธิยาโนสมณเณรนภมีชื่อว่าทิตตาเวโรสมณเณร ชัยโยมีชื่อว่า ธานะ ละโต สมณเณรนพดลมีชื่อว่ากัมมโลสมณเณรวิชาติมีชื่อว่า อภิชวโนสมณเณรอมรศักดิ์มีชื่อว่าทิตตาธรรมโมสมณเณร กันตะพลมีชื่อว่าสันตจาโลสมณเณรนพมีชื่อว่า สุมุตโตสมณเณรธนสิทธิ์มีชื่อว่า ทิ ละมโน ว่าที่ร้อยตีนิวัตมีชื่อว่า ธานะสินโนสมณเณรสมปองชื่อว่าปะพังกโลสมณเณรพิชิตมีชื่อว่าพิยาโนสมณเณร เอกธนาพงศ์มีชื่อว่า ทิตาสโย สมณเณรตาสมีชื่อว่า พลวัต โทสมณเณรเทพรัตน์มีชื่อว่าจารุสุโธ อาจารสุโธสมณเณร วีรพัฒน์มีชื่อว่าเตชะพะโลสมณเณรนัทวุฒิมีชื่อว่าพุทธสโลสมณเณรทวีชัยมีชื่อว่าฐานะ ละโตสมณเณรลุ่ง มีชื่อว่า อาทิวโรสมณเณรไกรทองมีชื่อว่ากันตาโพ สมณเณร พงศิษฐ์ อ๋อ แล้วก็ ส่วนอุปชาคือตัวชาเองมีนามว่าวรปัญโย เมื่อ เมื่อพระกรรมอาจารย์ ถามว่า เมื่อพระกรรมอาจารย์สรุปว่ากินนโมสีถามว่าเธอชื่ออะไรสมณเณรบรรจงก็ตอบว่ามันเต ปัญญาวชิโร อามาพันเตสมณเณร ขานนะบรรจงขานนะ สมณเณรปัญญาวชิโรตอบว่าปัญญาวโรอามาพันเต หากว่าได้ยินชื่อใครก็ตอบว่าอามาพันเตนะ ต้องมีชื่อเลยนะ สมณเณร ชายพิวัตรก็ตอบว่ามันเต จักกะธัมโม สมณเณรวิโรจน์ก็ตอบว่าอาหังพันเต ตปะคุโน สมณเณรโกวิก็ตอบว่าอาหังพันเต ปัณณพาโล ที่สี่ ชาโยเมพันเตอายสมาวรปัญโยนามะอามาพันเต ลำดับตอนนี้ไปเราจะได้บอกบาตรไตรจีวรให้เธอจำไว้ในจิตอิทธาสืบต่อไปเอาคล้องกันเองเลยนะบาตรคล้องกันเลย เราก็
คล้องบาทเลยเด้อคล้องบาทเลย แขนซ้ายก่อนแขนซ้าย แขนซ้ายแขนซ้ายสอดนะแขนซ้ายสอด แขนซ้ายแขนซ้ายแขนซ้ายไหมแขนซ้าย ดูเพื่อนนะแขนซ้ายอ่าจ้ะ
เอาปนมมือกันเดี๋ยวจะบอก ปัทมาวชานตาหาเปตโพ อุปชานตาหาเปตวา ปัตตจิวรังอาจิริพันติหิตาวสมทายะปุริมกิจังกตาตังตันทานิยาเตปชายเยนะตตาตถา จิกกเตสะบุตปังโสตพัง ไปดูนะบาทอายันเตปโต อันนี้บาทอันนี้บาท อายังสังฆาติ อันนี้ผ้าสังฆาติหรือผ้าคาดอายุตราสังโฆ นี่พระอุตราสงฆ์ คือพระห่มอายังตราวสโก นี่ก็ตราวสงฆ์พระนุ่งพระนุ่ง คาชาอมุมโยกาเสติทาหิ อามะ ตอนนี้ออกไปพักผ่อนสบายแล้วเข้าตามคิวนะ เดี๋ยวเข้ามาเลย
โยมโยมก็ ออก โยมโยมลงไปข้างล่างเลย
โยมอยู่ด้านนอกก็ได้อยู่ด้านนอก
อยู่ด้านนอกอ่ะ
ภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาโตเมบันเตสังโฆ ปัญญาวชิโรจาปัญญาวชิโรจา
ปัญญาวชิโร ปัญญาวชิโร
ปัญ
สุนา
สุ สุนาโตเมบันเตสังโฆ ปัญญาวชิโรจาจักขธรรมโมจาตปะคุโนจา อายสมโตวรปัญญาสะอุสัมปดาเปขังยาติสังกัสสะปัตตะลังอาหังปัญญาวชิรัญจาจักขธรรมันจาตปะคุณันจาอนุสาสยยัง สุนาสิปัญญาวชิระสุนาสิจักขธรรมะสุนาสิตปะคุณาอยันเตสัจจกาโลพุทธกาโล ยังจาตังตังสังฆมัจเจปุจันเต สันตังอนิติวัตบังอาสันตังอนิติวัตบังมาโควิตาสีมาโคมาโคโหสีเอวันตังโกติจันติสันติเตเอวรูปา อาปาทาพุทธัง
นัตถิภันเต นับไปเรื่อยๆนัตถิภันเต
อันโท กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโล
นัตถิภันเต
มาโนโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
พุติโสสิ
อามะภันเต
อานาโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชวโต
อามะภันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปาริปุณเวสติวโสสิ
อามะภันเต
ปาริปุณเตปัตติวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อหังภันเตอปัญญาวชิโรนามะ
โกนามะเตปจายโย
อุปชายโยเมภันเตอยัสสมาวรปัญโยนามะ
สุนาโตเมวันเตสังโฆ